สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมัทนานาคนิน หัวหน้างานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจ ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับนักเรียนนักศึกษาที่เข้าศึกษาต่อในระดับ ปวช และ ปวส ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเมืองชัยภูมิแห่งนี้ ด้วยความยินดียิ่ง งานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจ ดูแลหลักๆอยู่ 2 เรื่อง คือเรื่องเครื่องแบบนักเรียนนักศึกษาและอุปกรณ์เรียนฟรี 15 ปี และการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะ ธุรกิจของนักเรียนนักศึกษา ชุดเครื่องแบบของนักเรียนนักศึกษา ได้มีการดำเนินงานผ่านร้านค้าสหการวิทยาลัยสำหรับ ปวช รัฐบาลสนับสนุนเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ ได้แก่ ค่าอุปกรณ์การเรียนจำนวน 230 บาท ค่าเครื่องแบบนักเรียนนักศึกษา รวม 900 บาท สามารถสั่งผ่านร้านค้าสหการได้ โดยทางงานการค้าให้นักเรียนนักศึกษาสั่งจองผ่านครูที่ปรึกษา และครูในแผนกวิชาที่ตัวเองสังกัดอยู่ โดยมีรายละเอียดเครื่องแบบและราคา นักเรียนสั่งจองจำนวนของเครื่องแบบนั้นๆ ในกรณีที่สั่งจองเครื่องแบบเกิน 900 บาท ส่วนต่างนั้นผู้ปกครองหรือนักเรียนต้องจ่ายเพิ่ม ยกตัวอย่างเช่น สั่งจองเครื่องแบบในราคา 1,000 บาท รัฐบาลสนับสนุน 900 บาท ผู้ปกครองต้องจ่ายส่วนต่างในราคา 100 บาท สำหรับนักเรียนระดับชั้น ปวช 1 สั่งจองในวันปฐมนิเทศประชุมผู้ปกครองนักเรียน จะได้รับเครื่องแบบในวันนั้นเลย ในส่วนของนักเรียนชั้น ปวช 2 และ ปวช 3 นักเรียนจะได้รับเครื่องแบบในวันเปิดภาคเรียน ส่วนในระดับ ปวส นักศึกษาต้องจ่ายเองทั้งหมด แต่สามารถสั่งผ่านร้านค้าสหการได้ งานการค้าส่งเสริมให้ครู นักเรียน นักศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษาดำเนินงานส่งเสริมผลิตผล จัดทำแผนธุรกิจร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมการทำธุรกิจขนาดย่อม การประกอบอาชีพอิสระเพื่อสร้างรายได้ สอดคล้องกับการเรียนการสอน ซึ่งเรียกว่าการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะ ซึ่งการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจนั้น ที่ผ่านมานักเรียนนักศึกษาเป็นตัวหลักในการดำเนินธุรกิจเขียนแผนธุรกิจ มีครูที่ปรึกษาธุรกิจคอยให้คำแนะนำ ทั้งนี้ในการดำเนินธุรกิจนักเรียนนักศึกษา ได้รับค่าตอบแทนจากผลกำไรของการดำเนินธุรกิจนั้นๆอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น สารพัดคาแคร์เป็นการดำเนินงานภายใต้แผนกวิชาช่างยนต์ การดำเนินงานอยู่บริเวณด้านหลังโรงอาหาร บริการล้างรถจักรยานยนต์ รถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ล้าง อัดฉีด เคลือบเงาดูดฝุ่น มีอุปกรณ์ที่ครบครันและทันสมัย เป็นธุรกิจที่ยั่งยืน และมีการเข้าใช้บริการของบุคคลภายนอกอยู่เรื่อยๆ ธุรกิจสารพัดกาแฟ เป็นการดำเนินงานภายใต้แผนกวิชาอาหารและโภชนาการ รับบริการจัดเบรกอาหารว่าง อาหารกลางวัน งานประชุมสัมมนาต่างๆ และเปิดบริการที่ร้านกาแฟบริเวณอาคารสารพัดกาแฟ ด้านหน้าทางเข้าวิทยาลัย อีกธุรกิจที่ได้รับความสนใจจากบุคคลภายนอก คือธุรกิจเสริมสวย เป็นการดำเนินงานภายใต้แผนกวิชาเสริมสวย เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 20 น.มีบริการสระผม ตัดผม ไดร์ผม ย้อมผม ยืดผม ทำสีผม สปาบำรุงผม อบไอน้ำ และกิจการใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น คือเพ้นเล็บเจล สำหรับธุรกิจการเพ้นเล็บเจล ดำเนินงานโดยแผนกวิชาธุรกิจเสริมสวย ซึ่ง ตั้งอยู่ที่ แผนกธุรกิจเสริมสวยให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่ภายในปีนี้ได้แก่ ร้านหน้าวิทยาลัย ซึ่งขายของทอดต่างๆ เช่น เฟรนช์ฟราย นักเก็ต ชีสบอล จะเป็นของทานเล่นในช่วงเวลาว่าง จำหน่ายในราคา 20 บาท พร้อมราดซอสแบบจุใจ ร้านตั้งอยู่ด้านหน้าทางเข้าของวิทยาลัย เชิญทุกคนเข้าใช้บริการร้านค้าต่างๆ ภายในสถานศึกษาที่เกิดจากการบ่มเพาะความรู้ ฝึกการเป็นผู้ประกอบการได้เลยค่ะ ร้านค้าสหการอยู่ภายในโรงอาหารให้บริการด้านอุปโภคและบริโภค มีขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่ม รวมทั้งอุปกรณ์การเรียน จึงขอเรียนเชิญทุกท่าน เข้าใช้บริการ โดยผลกำไรทั้งหมดนำมาเป็นเงินปันผลของสมาชิกสหการ ทางวิทยาลัยขอเชิญชวนทุกคนสมัครสมาชิกหุ้นสหการในราคาหุ้นละ 100 บาท โดยมีการปันผลทุกปี เงินค่าสมัครหุ้นเมื่อนักเรียนจบการศึกษาหรือลาออก หรือประสงค์ที่จะถอน เงินค่าหุ้นสามารถถอนหุ้นคืนได้ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ร้านค้าสหการ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าในนามของคณะกรรมการดำเนินงาน งานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจ ขอส่งกำลังใจให้นักเรียนนักศึกษาใหม่ทุกคน มีความสุขและความสนุกในการเรียน แสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ตลอดจนการใช้ชีวิต นักเรียนนักศึกษาในรั้วของวิทยาลัย แห่งนี้อย่างคุ้มค่าที่สุด สวัสดีค่ะ